กราบสบายดีและสวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกๆท่าน มาพบกับข้าพเจ้าบ่าวลุยคนเก่าคนเดิมอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยก็คือดังพี่น้องได้เห็นอยู่ในต้นคลิปทุกคน ก็คือเป็นแม่น้ำอยู่ในหมู่บ้านของบ่าวลุยเองเนาะทุกคนเนาะก็คืออยู่ในเบื้องหลังนี่แหละ จะเป็นแม่น้ำเงียบเนาะอยู่ทางหมู่บ้านของบ่าวลุยนี่แหละ ซึ่งว่าข้าพเจ้าก็ได้ทำมาหากินตามแม่น้ำสายนี้มาโดยตลอดเนาะคันจะว่าไปก็เป็นแม่น้ำที่แบบหล่อเลี้ยงชีวิตของประชาชนอยู่ในเขตนี้เลยนะทุกคนเนาะสำหรับแม่น้ำสายนี้เนาะมันก็ถือว่าเป็นแม่น้ำที่สำคัญที่สุดเนาะอยู่ในเขตนี้เนาะเอาทุกคนเฮามาเข้าเรื่องราวกันเลยเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะข้าพเจ้าจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมบรรยากาศของชาวต่างชาติลิ้นน้ำทะเลอยู่ในเมืองไทยเนาะทุกคนเนาะก็คืออยู่ในจังหวัดกระบี่พู้นแหละทุกคน ซึ่งข้าพเจ้าก็บ่เคยไปลิ้นทะเลจักเทื่อเนาะตั้งแต่เป็นคนมาเนาะบ่เคยไปสัมผัสทะเลจักเทื่อเนาะแล้วก็บ่ได้เห็นบรรยากาศเอ่อนักท่องเที่ยวบ่ว่าจะเป็นชาวไทยชาวต่างชาติเนาะที่ลิ้นน้ำทะเลข้าพเจ้าก็บ่เคยไปสัมผัสบรรยากาศแบบนั้นจักเทื่อทุกคนสำหรับมื้อนี้เนาะข้าพเจ้าจะมา reaction เอ่อบรรยากาศของชาวต่างชาติลิ้นน้ำทะเลอยู่ในประเทศไทยทุกคน ว่าบรรยากาศดังกล่าวเนาะจะเป็นจั่งใดแด่เนาะทุกคนเนาะเฮาไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันเลยนะทุกคนเนาะโอ้นี่ก็เป็นบรรยากาศของชาวต่างชาติที่ว่าพากันถ่ายรูปเลยทุกคนบ่าวลาวบ่เคยเห็นบรรยากาศแบบนี้จักเทื่อเลยเนาะทุกคนเนาะอ่างามแท้อันนี้เนาะโอ้ส่วนหลายเขาเจ้านิยมถ่ายรูปเนาะทุกคนเนาะเขาเจ้าจะตามเราสังเกตเบิ่งนี่เขาเจ้าจะบ่อั่นบ่ค่อยลิ้นน้ำปานใดทุกคนส่วนหลายจะนิยมถ่ายรูปเป็นส่วนใหญ่เนาะเพราะว่าวิวมันงามเหลือเกินเนาะทุกคนเลยอ่าบ่เคยเห็นบรรยากาศแบบนี้จักเทื่อแล้วก็บ่เคยเห็นว่าชาวต่างชาติลิ้นน้ำว่าเขาเจ้านิยมใส่ชุดแบบนี้ลิ้นน้ำเนาะโอ้พอดีเข้ากับพอดีเข้ากับอากาศร้อนๆวันนี้แหละทุกคน โอ้อันนี้น่าจะแม่นคนเอเชียบ่เนาะทุกคนเนาะ อ่าเป็นอะไรที่สวยงามเป็นบรรยากาศที่บ่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลยเนาะสำหรับข้าพเจ้าเนาะแต่ว่าหลายๆคนอาจจะชินตาแล้วแบบนี้เนาะแต่สำหรับข้าพเจ้าบ่เคยเห็นบรรยากาศแบบนี้จักเทื่อทุกคนอ๋อสวยงามแท้ๆแท้ๆโอ้คลื่นทะเลก็ผู้ดีงามเนาะมันจะบ่แหงปานใดทุกคนพอดีมันเฟือดขึ้นมาแล้วก็ลงไปเนาะโอ้อยากไปลองมึงอยากไปลองเที่ยวชมมึงเด้จักครั้งเนาะนักท่องเที่ยวก็ส่วนหลายก็จะมีผู้อายุกลางๆคนเนาะทุกคนเนาะตามมาสังเกตมีน่าจะประมาณอายุนี้สามสี่สิบปลายประมาณนั้นแหละทุกคนเนาะสามสิบกว่าๆหรือว่าสี่สิบกว่าๆแหละตามเบิ่งตามเราสังเกตเบิ่งนักท่องเที่ยวนี่ส่วนหลายก็จะเป็นคู่เป็นส่วนหลายจะเป็นคู่ฮักคู่บ่าวสาวบ่เนาะทุกคน <laughs> ที่นิยมมาเที่ยวลิ้นแบบนี้เนาะเพราะว่าอ่าเพราะว่าบรรยากาศมันโรโรแมนติกขนาดเลยนี่ป๊าดโอ้โอ้จะมีเหือเนาะที่เราเหลียวไปไกลๆจะเห็นเป็นเหือเนาะเหือของเอ่อนักท่องเที่ยวหรือว่าเหือของอันคนบริการนักท่องเที่ยวอะไรทุกคนน่าจะแม่นแล้วเนาะโอ้มีมีเด็กน้อยเนี่ยเนาะมีเด็กน้อยมาลิ้นน้ำเลยเนี่ย <laughs> เป็นตาฮักขนาดบางคนก็จะมาแบบครอบครัวนะทุกคนพาลูกพาเต้ามาลิ้นเอาบรรยากาศเนาะวันพักวันผ่อนโอ้จะมีเด็กน้อยลิ้นน้ำได้ทุกคนคักหลายแต่ว่าอยู่ในวิดีโอนี้เพิ่นก็บ่ได้พากย์หยังใส่เนาะทุกคนเนาะเพิ่นจะถ่ายบรรยากาศให้เราเบิ่งเป็นส่วนใหญ่เนาะเพิ่นจะบ่ได้เว้าหยังทั้งหมดเพิ่นจะถ่ายเอาแต่บรรยากาศแล้วก็ของนักท่องเที่ยวที่ลิ้นในทะเลแห่งนี้เนาะกับบรรยากาศนักท่องเที่ยวที่นิยมมาถ่ายรูปนี่นะเพิ่นจะถ่ายแต่รูปรูปเดียวเนาะเพราะว่ามันสวยงามหรือว่าบริเวณนี้เพิ่นบ่ให้นักท่องเที่ยวลงลิ้นน้ำบ่ทุกคนหรือว่าเพิ่นห้ามบ่ให้ลงบ่เราจะบ่เห็นอุปกรณ์การลิ้นน้ำเลยเนาะจะบ่มีเสื้อชูชีพบ่มีหยังเลยแต่ละคนเขาจะมาถ่ายแต่รูปแล้วก็เดินอาบแดดแล้วก็ถ่ายรูปลูกเดียวเนาะตามมาสังเกตเบิ่ง โอ้ย อู้อยู่โซนเมืองเหนือเนาะ บ่ว่าเป็นตอนน่าจะแม่นตอนบ่ายๆเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าตะเวนก็ยังมีแสง เราตามมาสังเกตนี่ตะเวนก็ยังแบบยังมียังเป็นแสงกาอยู่เนาะยังเป็นแสงแหงน่าจะบ่แม่นตอนแลงหรือว่าตอนเช้าอันนี้น่าจะแม่นตอนบ่ายๆทุกคน เพราะว่าที่เพราะว่าที่มันห่มนี่ตามเฮาเบิ่งนี่ก็ น่าจะมันตะเวนมันบังหน่วยภูเนาะบังผาหินนี่เนาะมันก็จะเป็นห่มแล้วก็เหมาะเลยนะในการมาเดินลิ้นนี่เนาะ โอ้มีฮอดมดทุกคน แต่มดมาตึกละ <laughs> บ่แม่นหวานพูดละมดมาตึกบ่ทุกคน <laughs> โอ้ สวยงามอีหลี ตามมาสังเกตมื้อนี้น่าจะมี น่าจะส่วนหลายน่าจะเป็นคู่ฮักเนาะของแต่ละคู่เนาะที่เขามักมาลิ้น อืม เป็นการ <laughs> เบิ่งสาวเบิ่งสาวในถ่ายรูป เป็นการถ่ายรูปที่ว่าแปลกประหลาดทุกคน <laughs> ถ้าไปเห็นบรรยากาศแบบนี้ก็อู้ใจก็ต้องอยากเก็บภาพลูกเดียวเลยทุกคนเนาะบ่ว่าแต่นักท่องเที่ยวแล้วถ้าเป็นข้าพเจ้าก็น่าจะเก็บภาพนี้บ่เว้าเลยแหละนี่ เพราะว่าเพราะว่าบรรยากาศฟีลมันได้ขนาดนะ อ๋อ อืมบริเวณนี้ก็จะมีเด็กน้อยลิ้นทรายเนาะ เด็กน้อยกำลังลิ้นทราย ถ้าใครมีครอบครัวนี่พาไปลิ้นแบบนี้นี่ น่าจะเป็นมือพิเศษเลยทุกคน ข้าพเจ้าก็อยากมีโอกาสได้พาครอบครัวไปลิ้นแบบนี้สักครั้งในชีวิตเด้ โอ้ อืม <laughs> ผู้เดินไปเดินมาเนาะ โอ้เพราะว่าแต่ละที่เราสังเกตเบิ่งมันจะมีป้ายห้ามเลยทุกคนเนาะ อืมเพิ่นจะงอยไว้ในโง่นหินนี่เห็นบ่ มันเป็นป้ายห้ามบ่หรือว่าป้ายบอกชื่อ ทะเลบ่แล้วบอกชื่ออีหยังจักอย่างอะไรทุกคน เราสังเกตว่าจะเห็นป้ายเนาะมันจะมีเป็นบรรยากาศ ภาพกว้างๆอยู่ในบริเวณนี้เนี่ย โอ้สวยงามขนาดทุกคน สุดยอดเลย อ่า เอาเป็นจั่งใดเด้เนาะพี่น้องหลังจากที่ได้เบิ่งได้ชมจบไปเนาะเฮาก็ได้เห็นบรรยากาศที่แบบว่าแปลกหูแปลกตาที่สุดนะทุกคน ข้าพเจ้าก็บ่เคยเห็นบรรยากาศแบบนี้จักเทื่อในชีวิตเนาะที่ชาวต่างชาติหลิ้นน้ำทะเลว่าเขาจะเอ่อเฮ็ดสไตล์แบบแบบนี้เนาะข้าพเจ้าก็เคยหลิ้นน้ำแต่ว่านุ่งเครื่องแบบอย่างธรรมดาเนาะอันนี้ก็เป็นประสบการณ์และเป็นความรู้ใหม่ที่ข้าพเจ้าได้เห็นได้เบิ่งอยู่ในบรรยากาศการหลิ้นน้ำทะเลของชาวต่างชาติอยู่ในเมืองไทยทุกคนอันก็เป็นวัฒนธรรมอีกอันหนึงเนาะของชาวต่างชาติที่เพิ่นนิยมใส่ชุดแบบนั้นเนาะหลิ้นน้ำทะเลท่ามกลางอากาศร้อนๆทุกคนมันก็เป็นที่เหมาะสมที่สุดนะทุกคนเนาะกับอากาศร้อนๆเนาะในการลงหลิ้นน้ำถ่ายรูปเอาวิวชมธรรมชาติอีหยังไปโอ้ทะเลนี่สวยงามที่สุดทุกคน เวลาเราเบิ่งภาพกว้างไปเนาะน้ำทะเลจะเขียวใสขนาดทุกคนเนาะโอ้มันก็เป็นอะไรที่แบบว่าเจริญหูเจริญตาทุกที่เราเบิ่งเมื่อกี้ไปก็เป็นบรรยากาศการหลิ้นน้ำทะเลเนาะของชาวต่างชาติ หรือว่านักท่องเที่ยวอยู่ในฝั่งไทยทุกคน โอ้ถือว่าเป็นอะไรที่แบบแปลกหูแปลกตาเนาะ เอาสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะบ่มีหยังหลายทุกคน ถ้าข้าพเจ้ามีเรื่องราวดีๆ มีเรื่องราวที่แบบเอ่อเป็นตาเบิ่งตาชมข้าพเจ้าก็จะค่อยทยอยมานำเสนอให้พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมในคลิปต่อไปนะทุกคนเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย